ผมถามคำสิคุณกันจอมพลังออกไปทำงานแบบนี้เนี่ยรัฐบาลรับรู้ไหมไม่รับรู้ รัฐบาลสั่งไหมไม่ได้สั่งทหารสั่งไหมไม่ได้สั่งใครทำคุณกันและพรรคพวกทำเองก็ถามว่าการกระทำเอกชนไทยผิดกฎหมายระหว่างประเทศหรือเปล่าไม่ผิดเป็นการกระทำที่ฉลาดมากต้องชมคุณกันในทางยุทธศาสตร์เรามาดูทางกฎหมายกฎหมายระหว่างประเทศบังคับใช้กับรัฐโดยหลักแล้วกฎหมายระหว่างประเทศถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกำกับดูแลความสัมพันธ์ระหว่างรัฐจึงไม่สร้างความรับผิดชอบโดยตรงให้แก่รัฐหลักความรับผิดชอบที่รัฐมีก็คือหนึ่งรัฐต้องรับรองยึดถือการทำนั้นเป็นการทำของตนเองรัฐไทยเราไม่ได้ยึดถือถูกไม่ถูกรัฐเป็นผู้สั่งการหรือควบคุมรัฐล้มเหลวในการปฏิบัติหน้าที่ในกรณีนี้รัฐบาลไทยปฏิเสธความรับผิดชอบได้หมดการทำนี้เกิดขึ้นโดยเอกชนรัฐบาลไทยไม่ได้สั่งการหรือรับรองแล้วมันเป็นการเปิดเสียงดังไม่ได้ละเมิดสิทธิของรัฐอื่นอย่างร้ายแรงจนกระทั่งรัฐบาลไทยต้องเข้าไประงับอย่างเช่นกลุ่มก่อการร้ายที่ใช้ดินแดนข้ามไปข้ามมาการกระทำที่สำคัญที่สุดคือมันเกิดขึ้นในดินแดนอธิปไตยของไทยเราไม่ได้ข้ามฝั่งเขมรไปเราแค่ออกเสียงผีโหยหวนไปเท่านั้นเองนะฮะเปิดเสียงดังกล่าวทำขึ้นภายใต้ดินแดนไทยสรุปทางกฎหมายแล้วการทำเอกชนไทยไม่ถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศไม่สามารถสร้างความรับผิดชอบทางกฎหมายมาสู่รัฐบาลไทยได้แล้วก็ถามต่อผมจะตอบให้ข้อกล่าวหากัมพูชามันอ้างว่ามันนี่อะไรมันจะฟ้อง UN ตลอดเวลาผมยังไม่แน่ใจเลยว่าไอ้สมเด็จจากนรกวันไหนมันขี้ไม่ออกสัก7วันมันจะฟ้อง UN ด้วยหรือเปล่าว่าประเทศไทยทำให้มันขี้ไม่ออกข้อกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นข้อกล่าวหาที่แม่งอ่อนมากการก่อความรำคาญด้วยเสียงดังไม่เข้าข่ายการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรงตามปริญญาสากลสรุปแล้วการกระทำของกันจอมพลังครั้งนี้คือตัวอย่างชั้นเลิศของการตอบโต้ในสงครามยุคใหม่ที่ชาญฉลาดถูกต้องตามกฎหมายและได้ผลทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่งนี่คือยอดภูเขาน้ำแข็งของการเมืองระหว่างประเทศท่านผู้ชมครับเข้าใจกันหรือยัง